ในหลวงพระราชินีเสด็จพิธีบายศรีทูลพระขวัญ5สกุลเจ้านายฝ่ายเหนือร่วมพิธี พิธีบายศรีทูลพระขวัญเป็นพิธีโบราณล้านนาที่ทางเจ้านายฝ่ายเหนือทูลเกล้าทูลกระหม่อมจัดถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดเชียงใหม่ พิธีนี้จึงเป็นเสมือนเครื่องหมายแห่งการถวายพระเกียรติที่แสดงถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้แสดงออกต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2568 ถือเป็นพิธีบายศรีทูลพระขวัญครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ 3 กษัตริย์ ถนนพระปกเกล้า อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีบายศรีทูลพระขวัญ เนื่องในโอกาสที่ทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการทหารดันทรูน เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2519 และเนื่องในโอกาสเปิดพระอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2525 ด้วย สำหรับในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 พิธีบายศรีทูลพระขวัญครั้งแรกมีขบวนสักการะล้านนาประกอบด้วย 5 คู่ขบวนพานพุ่มดอกไม้ 5 สกุลจากเจ้านายฝ่ายเหนือเพื่อนำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี คือเจ้านายในสายสกุลณเชียงใหม่ ณลำพูน ณลำปาง ณน่านและณเชียงตุง โดยเจ้าศรีรัตน์ณลำปางเป็นผู้ทำหน้าที่ร่ายนำคำทูลพระขวัญเป็นทำนองของเจ้าฝ่ายเหนือ เจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่ผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายผูกข้อพระหัตถ์ขวาซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับถวายหนังสือเจ้าหลวงเชียงใหม่ เจ้าวรเทวีณลำพูนผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายผูกข้อพระหัตถ์ขวาซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีและทูลเกล้าถวายหนังสือเจ้าหลวงลำพูน สำหรับเจ้านายฝ่ายเหนือที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนอกจากเจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่และเจ้าศรีรัตน์ณลำปางแล้วยังมีเจ้าวรเทวีชนวนิชณลำพูนธิดาเจ้าวรทัศน์ พลอากาศตรีเจ้าวัฒนาณลำพูน ประมุขตระกูลณลำพูน เจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่ ธิดาเจ้าทวัชวงศ์ณเชียงใหม่ เจ้าทวัชวงศ์ณเชียงใหม่ บุตรชายเจ้าไขสุริยวงศ์และดร.ชาติชายณเชียงใหม่ ในพิธีบายศรีทูลพระขวัญมีขบวนฟ้อนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชาย ประกอบด้วยตัวแทนจากตระกูล ทั้งนี้รายนามของเจ้านายฝ่ายเหนือหรือสกุลณเชียงใหม่ ณลำพูน ณลำปางสืบสายตรงจากราชวงศ์ฝ่ายเหนือที่ครองนครในล้านนามาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ในปี 2325 หลังจากที่พระเจ้ากาวิละราชบุตรของเจ้าฟ้าชายแก้วซึ่งเป็นหลานของพระยาสุลวรือชัยสงครามได้ร่วมกับทัพของพระเจ้าตากสินมหาราชขับไล่พม่าออกจากแผ่นดินล้านนาแล้วจึงได้รับการสถาปนาแต่งตั้งเป็น พระยาวชิรปราการและให้ย้ายจากเมืองลำปางไปเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ตั้งเจ้าคำสมน้องชายคนที่สองครองนครลำปางพร้อมกับตั้งเจ้าธรรมลังกา น้องชายคนที่สามเป็นอุปราชเมืองเชียงใหม่ตั้งเจ้าดวงทิพย์น้องชายคนที่สี่เป็นอุปราชเมืองลำปางตั้งเจ้าหมูล่าน้องชายคนที่ห้าเป็นเจ้าราชวงศ์ลำปาง และตั้งเจ้าคำฟั่นน้องชายคนที่หกเป็นเจ้าบุรีรัตน์เชียงใหม่ต่อมาได้เป็นเจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่หนึ่งนับเป็นต้นสายสกุลณลำพูน เมืองลำพูนมีเจ้าหลวงปกครองมาทั้งสิ้น10พระองค์จนถึงสมัยเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์เจ้าหลวงองค์สุดท้ายซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามสกุลณลำพูนให้เมื่อวันที่17ธันวาคม 2456 ส่วนนามสกุลลังกาพินสืบเชื้อสายมาจากเจ้าหลวงเหมพินทุภัยจิตเจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่8พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ทรงพระราชทานนามสกุลแก่เจ้านายฝ่ายเหนือที่กระทำคุณงามความดีแก่บ้านเมืองเพื่อให้มีเกียรติและเป็นศรีแก่สกุลวงศ์ประกาศเมื่อวันที่26ธันวาคมพ.ศ. 2456 ประกอบด้วย